เปิดป้ายบริษัทภูผา 999 ไทยโลจิสติกส์จำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายดินภูเขาไฟ บริษัทภูผา 999 ไทยโลจิสติกส์จำกัดได้ทำพิธีเปิดสำนักงานที่จังหวัดลพบุรีซึ่งทางบริษัทเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายดินภูเขาไฟดินแร่ธาตุปรับสภาพดินเมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ 8 มกราคม 2565 ทางบริษัทภูผา 999 ไทยโลจิสติกส์จำกัดได้จัดทำบุญสำนักงานและเปิดอาคารสำนักงานดินภูเขาไฟภูผา 999 โดยบริษัทภูผา 999 ไทยโลจิสติกส์จำกัดณอาคารเลขที่ 110 ตำบลดีลัง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ด้านนางกฤษณา พีราทสิทธิ์กรรมการผู้จัดการบริษัทภูผา 999 ไทยโลจิสติกส์จำกัดเปิดเผยว่าทางบริษัทภูผา 999 ไทยโลจิสติกส์จำกัดนั้นซึ่งเป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายดินภูเขาไฟเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยนางกฤษณา พีราทสิทธิ์เปิดเผยเพิ่มเติมว่าเหมืองดินภูเขาไฟภูผา 999 ไทยโลจิสติกส์จำกัดผู้ผลิตจำหน่ายดินภูเขาไฟดินแร่ธาตุปรับสภาพดินให้พืชผักผลไม้ไม้ดอกไม้ประดับนาข้าวพืชสวนได้รับธาตุอาหารอุดมสมบูรณ์ของดินภูเขาไฟและภายในงานเปิดอาคารสำนักงานดินภูเขาไฟ 999 ไทยโลจิสติกส์จำกัดนี้ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ 8 มกราคม 2565 ซึ่งเป็นวันเด็กแห่งชาติดังนั้นจึงได้ถือโอกาสมอบทุนการศึกษาเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2565 ให้กับเด็กนักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจนโรงเรียนพัฒนานิคมจำนวน 10 ทุน ทุนละ 500 บาทรวมเป็นจำนวนเงิน 5,000 บาทและพร้อมกันนี้ทางบริษัทได้มีมาตรการด้านความปลอดภัยจากโรคโควิด -19 โดยจัดให้มีเจลและแอลกอฮอล์และเครื่องตรวจวัดคัดกรองอุณหภูมิรวมถึงการจัดอาหารสำหรับผู้มาร่วมงานเป็นแบบอาหารเซตบ็อกเพื่อความปลอดภัย ของผู้มาร่วมงาน ดังนั้นทุกคนทุกท่านต้องสวมหน้ากากอนามัยและปฏิบัติตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุขโดยเคร่งครัดและได้กล่าวขอบคุณที่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับฝ่ายการตลาดและประชาสัมพันธ์มิสเตอร์โทนี่ทีเนมมาร์เก็ตติ้งสนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่มิสเตอร์โทนี่ 0825102501 0825102501 ในพื้นที่ภาคกลางและจังหวัดใกล้เคียงในจังหวัดลพบุรีบริการส่งถึงบ้านคุณทั่วไทยสำหรับบริษัทภูผา 999 ไทยโลจิสติกส์จำกัดสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่เลขที่ 111 หมู่ที่ 11 ตำบลโคกสลุงอำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี หมายเลขโทรศัพท์ 0896325775 0818836604 และ 0656174343 ตัวแทนจำหน่ายนะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว AND TV Online บริหารงานโดยดร.อเนก พันธุรัตน์ นพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าว รายงาน
ผู้ใหญ่ทุกท่านคุณโชติ ที่เดินทางมาจากเชียงรายที่มาร่วมเป็นเกียรติ พี่แป๊วครับ แล้วก็อาจารย์เล็ก ลุงผู้ใหญ่ ทุกท่านให้คำปรึกษาแนะนำ ดินภูเขาไฟว่า ไปที่ทางไหนจากที่เดิมจุดหนึ่งที่เราไม่มีข้อมูลจนเรามีข้อมูล ที่ชัดเจนข้อมูลที่ไปทางตลาดที่ว่าเราจะดำเนินการ ไปทางที่ทางที่ สู่ความเจริญรุ่งเรือง สู่ในด้านตลาดที่มั่นคง แล้วต้องขอบคุณครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครั้งนี้อีกครั้งครับผมดีใจมากครับที่ว่า จากที่เราไม่เคยคิดว่าจุด เรามายืนจุดนี้ได้แต่สิ่งหนึ่งที่ผมยังนึกถึงเสมอคือ ท่านล่วงลับไปแล้วคือคุณพ่อผม ท่านเป็นคนจุดประกายตรงนี้ ว่าให้ผมทำสารปรับสภาพดิน และสิ่งที่ท่าน ฝากผม สารฝันตรงนี้มันเป็นจริงขึ้นมา ต้องขอบคุณท่านอย่างมากครับแม้ว่าท่านจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่ก็เป็นสิ่งกระตุ้นที่ทำให้ผมมีดินภูเขาไฟภูผา999ได้จนถึงทุกวันนี้ขอบคุณมากครับ